ไฮไลท์ผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 สัปดาห์ที่ 10 แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเซาท์แฮมป์ตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงแรงไม่ตก เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงชั่วคราว ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 สัปดาห์ที่ 10 ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 เวลา 21 นาฬิกา ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 พบเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับที่ 16 เจ้าบ้านต้องการชนะเพื่อขยับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงชั่วคราว เกมนี้มีเควินเดอบรอยน์ แบร์นาร์โดซิลวา ฟิลโฟเดน และเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลงล่าตาข่าย ส่วนทีมเยือนฝากความหวังไว้ที่เจมส์วอร์ดพาว อดัมอาร์มสตรอง และแชร์อดัม เกมครึ่งแรกเจ้าบ้านทักทายได้น่ากลัว นาทีที่ 14 เออร์ลิงเบลฮาแลนด์หลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปยิงด้วยขวา แต่บอลชนเสาอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 20 เรือใบสีฟ้าออกนำจนได้ 1-0 จากเจาคาเซโล นาทีที่ 32 แมนเชสเตอร์ซิตี้หนีห่าง 2-0 เควินเดอบรอยน์จ่ายบอลให้ฟิลโฟเดนหลุดไปยิงด้วยซ้ายบอลข้ามตัวเกวินบาซูนูเสียบตาข่ายอย่างสวยงามก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังนาทีที่ 49 แมนเชสเตอร์ซิตี้นำห่างเป็น 3-0 จากการยิงของริยาดมาเลส นาทีที่ 65 เจ้าคาเซโลเปิดบอลเรียดไปเสาแรกให้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์วิ่งมากดด้วยซ้ายตรงตาข่ายให้ทีมนำ 4-0 จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-0 มีเพิ่มเป็น 23 คะแนนจาก 9 นัด ซึ่งนำจ่าฝูงชั่วคราวมีแต้มมากกว่าอาร์เซนอล 2 แต้ม แต่แข่งมากกว่า 1 นัด รายชื่อนักเตะตัวจริงทั้ง2ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเอเดอร์สัน เจ้าคาเซโล รูเบนดิอาร์ต มานูเอล อาคันจี นาธานอาเก้ โรดี้ เควินเดอบรอยน์ แบร์นาร์โดซิลวา ริยาดมาเลส ฟิลโฟเดน และเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เซาท์แฮมป์ตันมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตู เกวินบาซูนู คายวอลเกอร์ปีเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลิซู อาเมลเบลล่าคอเซป โรแมงแปกโร สจวตอาร์มสตรอง อิบราฮิมาดิเยโล เจมส์วอร์ดพาว โจอาริโบ อดัมอาร์มสตรอง แชร์อดัม